กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเอาเอ่อของทั้งสามชิ้นนี้เนาะก็เดี๋ยวขึ้นภาพไปดูนะครับ เป็นของฟรีที่เพิ่งมาใหม่นะครับ ของฟรีทั้งสามชิ้นนี้ก็อยู่ในอีเวนต์ของ Roblox Developer Conference นะครับ มันก็ไม่เชิงของฟรีหรอกครับ เดี๋ยวผมจะทำการอธิบายทีหลังนะครับ ว่าทำไมมันไม่เชิงของฟรีเนาะก็ไปดูวิธีการเอาของทั้งสามชิ้นนี้กันเลย ก็อย่างแรกนะครับ เราต้องทำการเข้า map RDC สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อเข้าแล้วก็จะได้แบชและของทั้ง สาม ชิ้นนี้ทันทีเลยนะครับ ซึ่งผู้เล่นที่เล่น Roblox ปกตินะครับ จะไม่สามารถเข้าได้เนาะ ต้องเป็นคนที่ได้ร่วมงาน RDC สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นนะครับ ก็ต้องเป็นคนที่ถูกจดรายชื่อไว้ในงาน RDC สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คนที่จะได้เข้าร่วมงาน RDC สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ต้องได้รับบัตรเชิญจาก Roblox นะครับ ซึ่งบัตรเชิญพวกนี้นะครับ Roblox ก็จะส่งผ่านทางอีเมลของเรานะครับ ที่เชื่อมกับ Roblox เนาะ ก็คนปกติก็ไม่สามารถรับได้แน่นอนนะครับ ผมก็เหมือนกันนะครับ ก็วิธีการเอาของทั้งสามชิ้นนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อเสื้อผมด้วยเนาะ เสื้อทั้งสี่ตัวนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ห้า Robux เท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาซื้อเสื้อกันด้วยเนาะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ